เออสวัสดี
สวัสดีจ้าพ่อ
โอ้ฝนตกขึ้นมา
เอาทางคุณฝนตกบ่
บ่ย่านเปียกบ่
โอ้ยทางพี่ก็แดดจ้าเนาะมันก็บ่ย้านแล้วเนาะ
เอา ไปจังสัตว์
<laughs> ทางพุ่นฝนตกหนักบ่พ่อ
เคยกำลังสิมานี่แหล่ป่าแล่แล่มั่วดินมาแล้ว
โอ้ยทางนี้สดใสแจ่มใสอย่างมากว่าซั่นเขาว่า
ว่า แจ่มใสคือแจ่มใสมากบ่
<laughs>
ว่าจังได
เอา มื้อนี้ก็ครบรอบอีกแล้วตัวมื้อนี้วันศุกร์ในมื้อนี้
เอาแม่นจะบ่
แม่นตัว ลืมมื้อลืมเว้นกันนะบ่ได้สัมภาษณ์กันมาสองมื้อน่ะ
โอ้ยยังว่าบ่หันโทรศัพท์เนาะ
เป็นหยังล่ะพ่อ
โทรศัพท์มันนอก
เอาของพ่อโทรศัพท์นอกพอดีบ่หนูบ่ได้โทรศัพท์
บ่ได้โทรมาหาบ่
บ่ดิพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวโอกาสยังหลายแรง
โอ้ยอย่าบอกให้หนูถือให้เลยแม่ล่ะ
เลขเขาสามคู่มัน
อย่าว่าเถอะ
สามตัวแตกอีกซ้ำ
ว้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ย FC โทรมาหายข้อหนูซะเนอบาดนี่ โอ้
เออแลกก็แลกไปว่าซ้ำนี่ล่ะ
ย เออ มาเว้าให้กันถือให้ตัวนี้แบบนี้
เออ เออทางมันผ่านไปละ
เสียดายอยู่ FC ก็ทั้งไลน์มาทั้งโทรมาล่ะก็บ่ได้นำเสนอคือเก่าบ่ได้รับฮอดโทรศัพท์
มันผ่านไปแล้วแต่มันก็บ่ได้เข้าตรงหรอกมันเข้าโต๊ด
โอ้ยปานนั้นก็เอาล่ะเนาะ
เลขมันได้345มันออก 543ใช่ไหม
ค่ะ อุ๊ยมื้อนี้ขออีกได้บ่นี่เอาโต๊ดก็ยังดี
ก็อยากให้อยู่นั่นแหละแต่มันสิได้หรือบ่ได้
<laughs> อยากให้ถึก
ว่าหาเลขจับคู่เขา ล่าง4ตัวก็ล่าง6ตัว06กับ05
ค่ะ อืมเขาเลขล่างติ
แต่ว่ามันหันโอ้ยรอสายอยู่ไปยังคือเห็นมาเนาะเห็นมานอน
โอ้บ่ได้นำเสนอไผบ่ได้ถ่ายคลิปหยังสองมื้อเต็มๆโอ้ยากแฮงคัก
แม่นบ่ เอ๊ะอะยามมันยากก็ยากสิละ
ค่ะพ่อ
อดเอาเดี๋ยวมันก็เศร้ายากดอก
แม่นอยู่ดอก
มันไม่ยากพอ200วันดอก
เนาะพ่อเนาะ
เออ
<laughs> ต้องมีมือง่ายมือยากแน่ล่ะติ
มันไม่ยากพอ200วันหรอกอย่างไรอย่างมากก็ไม่เกิน30วัน
ค่ะ
มันก็เศร้ายากดอก
พอเดือนหนึงมันมีแค่ 30 มื้อเด้
อีหยังเขาที่เขาทางมันก็เศร้ายากดอก
ค่ะพ่อ
ช่วงยากก็อดเอาซะก่อนตัว
<laughs>
วันนี้เลขลาววัน
วันศุกร์ค่ะ
ศุกร์ วันศุกร์เอ้ยว่าหันก็ได้ตัวเดียวได้เลขศูนย์มั่วนี่ที่เขามาบ่เลขตัวเดียว
เลขตัวเดียวหมายถึงเลขวิ่งตัวเดียวบอก
แมน เมื่อกี้วิ่งศูนย์มันมาล่าง
ค่ะ
6 ตัวกับ5แล้วก็4 ตัว
ค่ะพ่อ
วันนี้เด่นวิ่งไปเลข9ตัวเดียว
เด่นวิ่งรูด9เม็ดเดียวตัวเดียวค่ะ
95 96 97
จับคู่95 96 97
แล้วก็3 ตัว
จ้า
796
796
795
795
สองคู่ชุ่มชื่น
ค่ะ
และก็ตัวกัน
ตัวกันค่ะพ่อ
65 67 57
65 67 57ค่ะ
ทีนี้ก็ไปที่เลขทางเลือก
เลขทางเลือกค่ะ
ทางเลือกเด้มันเขาว่าหันตามตัวหัน
โอ้สามตัวแตกเป็นทางเลือกตี
แม่น
เอามาจอบทางเลือกก่อนบานนี้เริ่มกลับมาเดินแล้วบ่ทางเลือกหัน
ทางเลือกมาเด้ว่าหันเด้
จ้า
มันเป็นเลขตัวที่เรียกว่ามาตรง
ค่ะพ่อ
321
321
473
473
ที่มาคู่หลังคู่บน
ห่วยคืองามแทนนี่473นี่คืออยู่ดีนี่ ถ้าให้เลือกมัก473แล้วเลขทางเลือกมือนี่
มักตัวใดก็แม่นตัวนั้นตัวแต่เฮามีโซ่
<laughs> มักตัวใดก็สิถือรถดอกตีคันมีโชค
มันมาปับแปลกบ่เด้
ค่ะ
แล้วกันตัว ความรู้สึกมันก็ บางทีมันก็ความรู้สึกผิดสึกเรามันก็หมาน
ค่ะ
บางทีความรู้สึกมันก็ไปตัวที่ตัวแทนที่การ
แม่นอยู่ดอก <laughs> หาลางเที่ยฝันได้ค่ะโตแดงจึ่งครึ่งบ่มาก็มีตีคันบ่มีดวง
แม่น คือจังอาจารย์คือจังคุณครูคนว่านายดำ นายดำรู้ไหมว่านกมันไปหากินที่ไหนมั่ง
ค่ะ
นายดำตอบขึ้นว่า นกมันไปหากินทั่วที่ทั่วแดนครับว่าซั่นว่า
<laughs> ก็เลยแม่นความเขาก็เลยถือจ่อยแบบวันนี้
เอาก็ถือว่าจะไปใส่ไปจะกำหนดให้มันได้เนาะ
<laughs>
เอาไปมาคู่ สู่นายดำบ่ได้แหละ
ค่ะ
หาเนี่ยมาบอกหาเนี่ยมาตอบ
อืม
ถามขึ้นมาได้ว่านกมันไปหากินอยู่หม่องใดวะกัน
ค่ะ <laughs>
และที่ก็ไปฮานอย
ฮานอยค่ะ
ฮานอยวันนี้เด่นวิ่งรูด6กับ9
วิ่งรูดไปที่6กับ9ค่ะ
6 2 6 4 6 8 6 0
จับคู่62 64 68 60
9 1 9 3 9 5 9 7
91 93 95 97ค่ะ
ม้วนเสียวดีบ่ละ95กับ97
มาลงคือกันนี่เตี้ย
ไอ้ไม่ได้เรียกมัน
หามไว้ก็บ่อยู่ดอกนี่เบิ่งทรงแล้วนี่คันมาเผลอเน้นแบบนี้แม่นๆโลดดิ
เพราะว่ามันเลขมัน เพราะว่าเลขน้อยนี่สำคัญเนี่ยแต่มันวิ่งแล้วแค่มันก็แล่นขึ้นไปล่าวอยู่นะ
ค่ะพ่อ
ก็สังเกตเบิ่งเอาแน่นอนบ่ได้ดอกมันก็ออกอยู่ซุมื้อละลาวก็ได้มื้อละคู่ละใดไปพอได้หนี แต่มัน ก็มัก95กับ97เนี่ยเลขนี่
นั่น <laughs> คันได้เผลอมากนี่แม่นโลดดิช่วงนี้พ่อสุระนี่ต้องจอบฟังคำเว้าเด้
ชอบส่วนตัว
จ้า
ก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนเพราะว่าต่างจิตต่างใจ
ค่ะพ่อ
บางคนก็ชอบกินป่นบางคนก็ชอบกินแจ่วบางคนก็ชอบกินอ่อม
แม่นอยู่ดอก
อย่างกันตัวบางคนก็ชอบกินปิ้ง
อ่า
บางคนก็ว่าโอ้ยทอดกรอบๆบางทีเนาะแก้มมัน เบียร์เพิ่นว่า
ค่ะ
<laughs> กินกันตัว มองต่างมุมเขา
<laughs>
เอ๊ะ บอกไปที
ล่ามไป ติผู้ฟังเพิ่นก็ว่าเอ้าจะรู้เบาคุยกันเรื่องหยังนี่
เอาก็ให้เบิดแหละเนาะจบแล้วก็ให้คุยในจักนักข่าวเนี่ยตัวมันก็บ่ได้คุยกันเนาะ
มื้อนี้บ่มีบ่รถพามานั่นน่ะ
รถบ่ได้เข้าจ้าคันมื้อนี้มันเป็นไงฝนมันสิตกคือมันเบิดชีวิตดี
โอ้สงสัยไอ้ลูกค้า ก็คิดอยู่โอ้ยสิไปซ่อมดีบ่ฝนสิตกห่ำนี่เบิ่งฝนอยู่คือกันล่ะติซั่น
ฝนตกกำลังตกนี่มาหันมันขึ้นมาบัดตกแล้วเด้นี่
อืมอ้าวชุ่มช่ำชุ่มช่ำบ่ฮ้อน
จากมาอยู่นี่โอ้ยชุ่มช่ำปานหยังแล้ว
ค่ะ
นี่ฝนตกห้ำปานนี่
โอ้ยถูกสามตัวตรงได้แม่มื้อแลงนี่
เออ อันละ FC ก็ได้บ่ได้พ้อกันมื้อนึง คือฮอดอยู่
ค่ะ
เฮ็ดจังไดล่ะคือฮอดก็ได้ มื้อนี้ก็ ซ่อมๆเบิ่งจอบๆเบิ่งว่าหันมันก็ พอได้ใช้ได้สอยพอได้ซื้อข้าวต้มขนมกินอยู่
ค่ะ
มื้อนี้มันสิหมานต่อบ่
หมานอีกคือเก่านี่ล่ะเคยหมานอยู่ไหม
ถ้ามันหมานต่อกันนี่ละบ่หนีจากนี้ดอก
ค่ะ
ถ้ามันเข้าบ่ทุกสูตรนี่มาครบสามคู่คือเก่าได้เลย
โอ้ย เอาเบิดทุกรางวัลโลดมื้อนี้ให้กระจายทั่วประเทศโลดนะ
เพราะว่าเลขนี่มัน เพราะว่าเลขมันมาแบบ จังสี่มันแต่ละสูตรแต่ละสูตรเนี่ยมันมาลงใกล้ๆกันอยู่นะ
ค่ะ
สูตรตัวกันเนี่ยก็มาอยู่ ใกล้ 7337 7447บ่นี่มันก็75
ค่ะ
จะมาอยู่ใกล้กันมาอยู่ใกล้กันบักน้อยนี่ก็มาอยู่ใกล้บักจับโคราชนี่ก็มาอยู่ใกล้น้อยบาดตัวเดียวกันเอา
ค่ะ
มันก็สิบ่ไปใส่ตัว พิจารณาเบิ่ง FC ก็ได้ นั่นล่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิม
ค่ะพ่อ
นั่นแหละ อะไรก็ เอาแน่นอนไม่ได้ ใครจะรู้ว่าดวงเราจะมาเมื่อไหร่
ค่ะ
อาจจะมาเมื่อแลงนี้ก็ได้
แมนอยู่ดอกมามื้อแลงนี้โลดเอออย่ามาอย่าไอ้เว้นไว้โดนเลยเถาะฟ้าวมาในดวงก็ได้
ให้กำลังใจกันอีกแล้วนี่
<laughs>
เอามาอยู่ดอก
อ่าพ่อ
แน่ได้ขึ้นใส่กันสุขุทุกคน
สาธุ
นั่นแหละ อีกซี่ก็ได้ขอให้มีโชค ขอให้ถึงไม่ได้ท่องใส่กันหมดแรงนี่2 ทุ่มครึ่ง เงินไหลกองทองไหลเข่าสาธุร่างกายแข็งแรง
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ